ร้อนมาทั้งสิ้นยังคอยทางอาสามาน้อใส่สวง ในจิตใจเป็นห่วง หลานขอก้มกราบเท้าพระคุณเจ้าจีบอลืม ในมือนี้ หลานมีคนปราบปลื้ม นำเรื่องใหม่มาเสนอ เพื่อเป็นของบำเรอทรงเสนอ ในคืน นี้ พี่น้องเอ้ย สมตัวของผู้ขานี่มีตาแสงพอตาแสงนี่เป็นสื่อ ส่วนว่าไม่ยันกระสือว่านางแพง มีลูกสาวด้วยกันอยู่สองคนสามคนตอนนี้เป็นครอบเป็นครัวเป็นความเป็นฟ้ากันไปแล้ว อันเคยใหญ่สองคนนั่นก็ คือว่าพ่ออกพ่อใจ แต่ว่าสิ่งที่บ่พ่อใจนั่นก็คือลูกสาวล่ะ นั่นก็คืออีนางหวาน ลูกสาวเราเอาผัวมาบ่ได้แต่งพี่น้องเอ้ย หนักอกหนักใจบ่ว่าเศร้าว่าแรง บ้าถึงจะไงก็สั่ง
เท้าเท้าเท้า สวยมากมาสิเด้อมาหนีเจ้า เป้าเอิญลูกสาวลูกเขยออกมาหานั่นน่ะสิพาลูกไปเฮ็ดอีหยัง เป็นหยังมาใกล้ข่อยละเจ้าเบิดไฟบ่ต่อ